คุณเชื่อไหมว่าตุ๊กตาหน้าตาน่ารักตัวหนึ่งกลายเป็นเหตุให้ผู้ใหญ่ต้องหลอนไปทั้งชีวิต เรื่องเริ่มต้นในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ เมื่อหญิงสาวชื่อดอนน่าได้รับตุ๊กตาผ้าขนาดใหญ่เป็นของขวัญจากแม่ ตุ๊กตาตัวนั้นชื่อ Annabelle ที่ดูธรรมดาแต่ไม่นานสิ่งแปลกๆก็เกิดขึ้นรอบตัวมัน ตุ๊กตาถูกพบย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งทั้งที่ไม่มีใครไปแตะมัน บางครั้ง บางครั้งมันมานอนอยู่บนเตียง และไปโผล่ในห้องอื่นๆ หรือมีข้อความแปลกๆปรากฏขึ้น เช่นคำว่าช่วยด้วย ซึ่งในบ้านไม่มีใครเขียนแบบนั้นเลย ดอนน่าและเพื่อนทนไม่ไหว จึงเรียกนักปราบผีชื่อดังของอเมริกา มาตรวจสอบ วอร์เรนสรุปว่าตุ๊กตาตัวนี้ไม่ได้ถูกสิงโดยดวงวิญญาณเด็ก แต่เป็นปีศาจที่ปลอมเป็นเด็กเพื่อหลอกให้คนเปิดทางให้มัน หลังจากพิธีสะกดวิญญาณ วอร์เรนนำ Annabelle ไปเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์อาถรรพ์ของพวกเขา ใส่ในตู้กระจกมีสายรัดและป้ายเตือน ห้ามเปิดโดยเด็ดขาด ผู้ที่เคยใกล้ชิดตุ๊กตาบอกว่าความรู้สึกไม่ปกติยังคงอยู่ แม้ตุ๊กตาจะถูกกักขัง ตลอดหลายทศวรรษมีเรื่องเล่าจากคนที่เข้าใกล้ตุ๊กตา บางคนรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง บางคนเล่ากันว่าเกิดเหตุการณ์ไม่ปกติหลังไปสัมผัส เรื่องราวถูกนำไปสร้างเป็นแรงบันดาลใจ ให้กับภาพยนตร์ระดับโลก แต่จุดสำคัญก็คือ นี่คือเรื่องของความเชื่อ และผลกระทบทางจิตวิทยาที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้